สวัสดีค่ะ Dara Gossip กลับมาแล้วค่ะ เก็บอัฐิแตงโมแบ่ง 3 ส่วน ก่อนหน้านี้ทำเอาหลายๆคนเสียใจมาก จากการเสียชีวิตแบบกระทันหันของนักแสดงสาวชื่อดังแตงโมนิดา เกิดเหตุพลัดตกเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยา ขณะล่องเรือกับแก๊งเพื่อน 5 คน ซึ่งคดีตอนนี้ก็ได้ปิดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่หลายๆคนก็ยังสงสัยว่าแตงโมถูกฆาตกรรม ในขณะที่ร่างของนักแสดงสาวตอนนี้ก็ได้ทำพิธีฌาปนกิจแล้วเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม 65 ที่ผ่านมา ล่าสุดเมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 65 ที่ผ่านมา ที่คริสตจักรเมธอดิสต์ รังสิตคลอง 4 จังหวัดปทุมธานี ข่าวรายงานว่า แม่แตงโมพร้อมเต้มงคลกิจ สุขสินธารานนท์เดินทางมาเก็บอัฐิแตงโมนิดา หลังทำพิธีฌาปนกิจไปเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยครอบครัวเตรียมนำอัฐิส่วนหนึ่งเก็บไว้ที่โซนกระปังหา ช่องหมายเลข 9 บริเวณกะตะเวที ระเบียงอาลัย ซึ่งอยู่ติดกับพ่อโสพล คุณพ่อของแตงโม วันนี้คุณแม่แตงโมสวมใส่ชุดสีฟ้า พูดเพียงสั้นๆว่า วันนี้ที่ดูสดใส อาจจะเป็นเพราะใส่เสื้อสีฟ้า หลังเสร็จพิธีเก็บอัฐิแตงโม ต่อมาเวลา 14:50 น.ต่อยดายศเดชจบ พี่ชายของแตงโม เดินทางมาพร้อมภรรยาและลูกสาว เพื่อเข้าร่วมพิธีเก็บและบรรจุอัฐิแตงโม ส่วนการทำพิธีวันนี้ดำเนินการโดยอาจารย์สุรชัยผาชื่นใจ ศิษยาภิบาลคริสตจักรเมธอดิสต์ โดยตลับอัฐิมีไม้กางเขนอยู่บนตลับ เจ้าหน้าที่จะนำอัฐิใส่และนำไปใส่ในช่องเก็บอัฐิ เขียนรายละเอียดวันเดือนปีเกิดและวันที่เสียชีวิตจากไปอยู่กับพระเจ้า และมีรูปของแตงโมสำหรับช่องเก็บอัฐิแตงโมก็อยู่ติดกับช่องเก็บอัฐิของคุณพ่อโสพล โดยภาพของแตงโมใช้รูปที่ใส่ชุดสีขาวและใบหน้ายิ้มสดใส พร้อมข้อความว่า ดังนั้นยังตั้งอยู่3สิ่ง คือความเชื่อ ความหวังใจ และความรัก แต่ความรักใหญ่ที่สุด จากนั้นเวลา 16 นาฬิกาหลังจากเสร็จพิธีบรรจุอัฐิแตงโม คุณแม่เปิดใจว่าสำหรับอัฐิแตงโมจะแบ่งให้แม่และเบิร์ดแฟนหนุ่มของแตงโมด้วย โดยเบิร์ดขอไว้ และเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมที่ผ่านมา เบิร์ดแอบเอาดอกไม้มาไว้แล้ว นอกจากนี้อัฐิของแตงโมต้องแบ่งให้ครอบครัวของพ่อแตงโมด้วยสำหรับบรรยากาศในพิธี แม่ก็ร่วมร้องเพลงและร้องไห้ในพิธีไปด้วย โดยได้จับกระดูกแตงโมก่อน ขอให้แตงโมไปอยู่บนสวรรค์อย่างมีความสุข มากกว่าคนที่มีชีวิตตอนนี้ และมาเยี่ยมแม่บ้าง โดยหัวใจแม่อยู่ในโกศที่ใส่กระดูกแตงโม พอคิดถึงก็ต้องมาหาที่โบสถ์ โดยแม่ได้เห็นหน้าแตงโมครั้งสุดท้ายในวันเผา แตงโมยังสวยเหมือนเดิม เป็นภาพจำที่สวย ยังไงก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ และสุดท้ายต้องขอขอบคุณที่มาค่ะจากขอบข่าวด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ